สวัสดีค่ะ ในคาบที่แล้วเราทราบกันแล้วนะคะ ว่าแต่ละมุมมีลักษณะอย่างไร แล้วนักเรียนสงสัยไหมคะ ว่ามุมที่เราเห็นเราจะทราบได้อย่างไร ว่ามีขนาดกี่องศา เราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเราอยากทราบว่ามุมที่เราเห็นนั้นมีขนาดกี่องศา เราต้องทำการวัดขนาดของมุมค่ะ การวัดขนาดของมุมต้องใช้เครื่องมือสำหรับการวัดขนาดโดยเฉพาะ ได้แก่ ไม้โปรแทรกเตอร์ ในที่นี้จะกล่าวถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวัดสองชนิดคือ หนึ่ง ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลม สอง ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ไม้โปรแทรกเตอร์แบ่งเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ช่องเล็ก หนึ่ง ช่องเล็กบอกขนาดของมุม หนึ่ง องศา ก่อนที่เราจะไปเรียนการวัดขนาดของมุม เราไปเรียนส่วนประกอบของไม้โปรแทรกเตอร์กันก่อนนะคะ ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมจะประกอบด้วยจุดกึ่งกลางเส้นศูนย์องศาและเส้นบอกองศาค่ะ ส่วนไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะประกอบด้วยจุดกึ่งกลาง จุดเริ่มต้นของการวัดและเส้นบอกองศาค่ะ และนักเรียนทราบไหมคะ ว่าขนาดของมุมที่เรียกว่าองศานั้น สามารถเขียนได้โดยการใช้สัญลักษณ์วงกลมอยู่เหนือตัวเลขลักษณะแบบนี้ค่ะ เก้าสิบ องศา เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เก้าสิบ องศาค่ะ ต่อไปคุณครูจะมาสอนนักเรียนวัดขนาดของมุมกันนะคะ วิธีการวัดขนาดของมุมคือ หนึ่ง ให้จุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมของมุมที่จะวัด สอง ให้เส้นศูนย์องศาของโปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนข้างหนึ่งของมุม และ สาม อ่านขนาดของมุมเริ่มจากศูนย์องศาด้านที่ทาบบนแขนของมุมไปจนถึงแขนอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดค่ะ ต่อไปเราจะมาวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมกันค่ะ ให้วางไม้โปรแทรกเตอร์ให้จุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับจุดกึ่งกลางของมุมที่จะวัดค่ะ คือจุด D ให้เส้นศูนย์องศาทางด้านขวาของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนของมุม คือรังสี ดี อี แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปถึงแขนของมุมอีกข้าง นั่นก็คือรังสี ดี ซี ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัด ซึ่งมุม ซี ดี อี มีขนาด สามสิบห้า องศา ถ้าเราลองใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวัดจะได้ขนาดเท่ากันไหมนะ เดี๋ยวเราลองมาวัดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ให้วางไม้โปรเทคเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรเทคเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัดคือจุด D ให้จุดเริ่มต้นของการวัดทางด้านขวาทาบไปบนแขนของมุมคือรังสี ดี อี แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปถึงแขนของมุมอีกข้าง นั่นก็คือรังสี ดี ซี นั่นเองค่ะ ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัด ซึ่งมุม ซี ดี อี ที่เราใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็วัดขนาดของมุมได้ สามสิบห้า องศา เช่นกันค่ะ เรามาวัดขนาดของมุมกันอีกมุมนะคะ คือมุม โอ พี คิว ค่ะ เราลองใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมก่อนนะคะ วางไม้โปรเทคเตอร์โดยจุดตรงกลางของไม้โปรเทคเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด โดยให้เส้นศูนย์องศาทางด้านซ้ายของไม้โปรเทคเตอร์ทาบไปบนแขนของมุม แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปถึงแขนของมุมอีกข้าง จากรูปเราอ่านขนาดของมุม โอ พี คิว จากไม้โปรเทคเตอร์ได้ หนึ่งร้อยสิบ องศาค่ะ ต่อไปเราลองใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวัดกันนะคะ วางไม้โปรเทคเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรเทคเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด แล้วให้ตรงจุดเริ่มต้นของการวัดทางด้านซ้ายทาบไปบนแขนของมุม แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดค่ะ ซึ่งเราอ่านขนาดของมุม โอ พี คิว จากไม้โปรเทคเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ หนึ่งร้อยสิบ องศา เช่นกันค่ะ ถ้านักเรียนไปเจอมุมที่แขนของมุมสั้น สามารถต่อแขนของมุมออกไป เพื่อให้วัดและอ่านขนาดของมุมได้สะดวกขึ้นค่ะ ซึ่งการต่อแขนของมุมไม่ทำให้ขนาดของมุมเปลี่ยนแปลงค่ะ นักเรียนลองไปฝึกวัดขนาดของมุมกันดูนะคะ ไว้ครั้งหน้าคุณครูจะมีการวัดขนาดของมุมไหนมาฝาก ไว้รอติดตามชมกันนะคะ